สวัสดีครับ อยู่กับผมนัท TAMASABA KINDAI นะครับ แล้วก็อยู่กับเซฟนะครับ วันนี้นะครับเอ่อเลิกงามยามดีนะครับ เราจะมาเอ่อบอกวิธีการส่งปลาเข้าประกวดสำหรับเอ่อกิจกรรม KINDAI เอ็กซ์ เอ็น เอ็น ดี Skill Contest นะครับ โดยที่เอ่อเราจะเป็นประกวดแบบออนไลน์นะครับ โดยกติกาการประกวดจะมีดังนี้นะครับสำหรับที่พี่ๆที่มี list ชื่อปลาตามนี้นะครับ ที่ซื้อในช่วงเวลาที่เรา
กำหนด
กำหนดนะครับผม โอเค เดี๋ยวขึ้น insert ให้ดูนะครับ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ฝั่งโคกุแล้วก็คาวารินะครับ เอ่อ วิธีการส่งประกวดนะครับ เดี๋ยวพี่ๆคนไหนนะครับที่สนเอ่อมีความประสงค์ที่ส่งกลับมาประกวดนะครับ เราจะทำการแจ้งมาที่เรานะครับ เราจะทำการส่งสายวัดที่ออกจากเราเพื่อเป็นการที่สายวัดเนี่ยมันจะเท่ากันทุกอันนะครับ จะได้มีมาตรฐานว่าไม่ว่าจะบางเดี๋ยวบางคนจะบอกว่าไม้บรรทัดอันนู้นอันนี้เล็กกว่าแตกต่างกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเราเลยจะส่งสายวัดไปให้พี่ๆทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะเอ่อเป็นไม้บรรทัดอันเดียวกันนะครับ โดยวิธีการเอ่อส่งกลับมานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ไปด้วยนะครับเอ่อวิธีการส่งกลับมาเนี่ยก็คือ ให้พี่ๆนะครับถ่ายคลิปความยาวขั้นต่ำหนึ่งนาทีนะครับ โดยที่คลิปมีรายละเอียดดังนี้นะครับ คือช่วงแรกอยากให้เห็น movement ปลานะครับ วิธีการว่ายของว่ายน้ำของปลา การยืนน้ำปลานะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากสัก สามสิบ วิหรือ หนึ่ง นาทีนะครับ จะให้พี่ๆทำการเอาปลานะครับ ให้เห็นความชัดตั้งแต่หัวจนถึงหางเทียบกับสายวัดนะครับ จะทำวิธีใดก็ได้นะครับ จะเอาสายวัดไปแปะกับตู้หรือเอ่อภาชนะใดๆก็ได้นะครับ ตามแต่สะดวก แต่ว่าขอให้เป็นแนวราบไม่มีแนวโค้งแนวอะไรนะครับ ให้เห็นสีปลาทั้งหมดชัดเจน พอหลังจากวัดไซส์เสร็จนะครับ อยากให้พี่ๆพลิกซ้ายพลิกขวานะครับ หรือใครที่สามารถตัดต่อให้เห็น side view ได้ก็จะดีมากๆนะครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลขอให้ไม่มีการแต่งสีใดๆนะครับ ไม่ว่าเอ่อแต่ว่าจะสีอาจจะเพี้ยนตามโทรศัพท์ไม่เป็นไรนะครับ เราจะวัดจากแถบเอ่อสีขาวเป็นหลักนะครับ ก็ประมาณนี้ครับวิธีการประกวดของเรา
เรื่องต่อไปรางวัล
อ๋อ เรื่องรางวัลนะครับ ลืม อ่ะ
เอ่อในเรื่องของของรางวัลแกรนด์แชมป์ครับตามที่เราตกลงกันไว้ก็คือมีเอ่อได้เลือกได้สองอย่างเป็นปลาอสุการิ
อืม
จริงๆเราเราจริงๆเราจะให้เป็นปลาสุการิของที่เรามีอยู่ตอนนี้เพียงแต่ว่าเออเราต้องการความชัวร์มากกว่านั้นก็คือหลังจากที่เราลากปลาขึ้นมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะให้ทางพี่โอคาดะคัดเลือกปลาให้
อืม
หรือ ในท่านที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของปลาซูการิอ่าก็จะได้รับเป็นเงินสดแทนจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
ใช่
ใช่ครับ แล้วก็เอ่อรางวัลต่อไปรางวัล winner ของโคฮากุ แล้วก็ของคาวารินะครับ ก็จะมีเงินรางวัล ห้าพัน บาท รวมกับเป็นของจากเอ่อสปอนเซอร์ของเราใช่ครับ
สปอนเซอร์ของเรา ครับ
แล้วก็ทั้งสองสายทั้งคาวาริโคฮากุก็จะมีเอ่อที่สองกับที่สามตามลำดับนะครับ เงินเงินรางวัลตามลำดับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้อีกทีหนึ่งนะครับว่าสายเราแบ่งกันยังไงครับ
แล้วก็ เอ่อ ปลาทั้งหมดอย่าลืมนะครับว่ามีรางวัล Popular Vote นะครับเอ่อพี่ๆที่ไม่ได้ร่วมกิจกรรมประกวดหรือไม่ได้ส่งปลานะครับก็มีสิทธิ์โหวต เอ่อปลาตัวที่ชอบที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ได้เป็นรางวัล Popular Vote นะครับ ซึ่ง เราก็จะมีรางวัลไซส์ด้วย ใหญ่อย่างเดียวได้นะครับแล้วก็ Popular Vote สองรางวัลที่เป็นรางวัลพิเศษนะครับยังไงก็อยากให้ส่งปลากลับมาเยอะๆนะครับ เพียงเท่านี้แหละครับวิธีการส่งประกวดอ๋อแล้วก็คลิปนะครับขอให้เป็นส่งมาไม่ว่าจะเป็นอัพลง YouTube หรือทางช่องทางใดก็ได้นะครับขอแค่ให้มีความชัดเพื่อที่เราจะ
ตัดสินได้ง่าย
ตัดสินได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็กรรมการมีผมมีเซฟแล้วก็อาจจะมีพี่โอคาดะแล้วก็มี กรรมการทรงคุณวุฒิอีก สองสาม ท่านนะครับยังไงก็รอติดตามนะครับขอบคุณครับ